ครับผมก็ สวัสดีนะครับทุกๆคนนะครับผมเต๋าเศรษฐพงษ์เพียงพอนะครับก็ มาจากบ้าน AF แปด นะครับใครดู เอ เอฟ บ้านเนี่ยดูดูมือหน่อยแล้ว นะฮะข้างบนเป็นไงครับใครดู เอ เอฟ ไหมฮะ อ่าผมสวัสดีข้างบนด้วยนะครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โหก็วันนี้ดีใจมากเลยนะครับที่ได้มาร้องเพลงในที่นี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณทางผู้จัดด้วยนะครับผมก็ดีใจมากๆเลย แล้วก็ถ้าดูเสร็จเนี่ยเดี๋ยวว่าจะไปช็อปซะหน่อยอ้าวที่นี่เขาลดกันกระหน่ำเลยนะครับลดกี่วันเอ่ย กี่วันนะ สี่วันนะครับผม ผมทราบมาว่ามี อุปกรณ์อย่างนึงนี่ลดเยอะมากถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวเดี๋ยวเราค่อยมาพูดกันนะครับค่อยขายของนะฮะตอนนี้ขายเพลงผมก่อนนะครับ อ่าเมื่อกี้เพลงแรกที่ร้องไปนะฮะชื่อเพลงว่าอยากจะมาไหมนะครับเป็นซิงเกิลเดี่ยวซิงเกิลแรกของผมนะครับก็ ใครยังไม่ได้ฟังนะครับเข้าไปฟังได้นะครับหรือว่าใครยังไม่ได้ดาวน์โหลดก็ดาวน์โหลดกันได้นะครับชื่อเพลงว่าอยากจะมาไหมนะครับผมก็ มีอีกสองเพลงนะครับวันนี้จะมาร้องให้กับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆฟังกันนะครับในห้าง